บ้านแสนสุข ตอนนักสร้างบ้านตัวน้อย สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันกับคุณครูฟางอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็เรียนรู้เรื่อง บ้านแสนสุข เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับประเภทของบ้านห้องต่างๆ ภายในบ้านประโยชน์ใช้สอยภายในบ้าน รวมถึงเรื่องอื่นๆต่างๆ มากมายเกี่ยวกับบ้านของเราใช่ไหมคะ และในวันนี้ค่ะ คุณครูฟางก็มีปัญหามากเลยค่ะ เกี่ยวกับเจ้าสำลี เจ้าสำลีนะคะก็จะเป็น ก้อนสำลีเล็กๆ ที่มีชีวิตค่ะเด็กๆ เขามีปัญหาอยากให้เด็กๆช่วยเหลือ จะเป็นอย่างไรนั้นเด็กๆไปชมกันเลยค่ะ
เจ้าสำลีอาศัยอยู่ในบ้านอย่างสงบสุข อยู่มาวันหนึ่ง เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ น้ำท่วมเข้ามาถึงในบ้าน เหลือแต่เพียงหลังคาที่น้ำท่วมไม่ถึง เจ้าสำลีจึงต้องหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาเพื่อให้ปลอดภัยจากน้ำ แต่เจ้าสำลีต้องทนหนาวเพราะตัวอันเปียกปอน อ่อนล้าเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ หิวโหยเพราะไม่ได้กินอาหาร และไปไหนไม่ได้เลย เจ้าสำลีเริ่มร้องไห้ด้วยความเศร้าและความกลัว เจ้าสำลีร้องไห้จนเพลียและหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมา เจ้าสำลีพบว่าน้ำลดลงแล้ว เจ้าสำลีสำรวจบ้านของตัวเอง พบว่าบ้านเสียหายมาก จนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ จำเป็นต้องสร้างบ้านหลังใหม่ เจ้าสำลีกลัวว่าหากเกิดน้ำท่วมใหญ่อีกครั้ง จะไม่มีที่อยู่อีก จึงคิดว่าจะสร้างบ้านหลังใหม่ที่สามารถอาศัยอยู่ข้างในได้อย่างปลอดภัยเมื่อเกิดน้ำท่วม เมื่อเจ้าสำลีคิดวางแผนจะสร้างบ้านท้าน้ำท่วม เจ้าสำลีก็เกิดคำถามต่างๆมากมายว่า บ้านที่ยังอยู่ได้เมื่อเกิดน้ำท่วมน่าจะเป็นยังไงนะ เอ๊ะ แล้วบ้านนั้นน่ะ น่าจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างล่ะ ขั้นตอนการสร้างบ้านจะเป็นยังไงนะ แล้วเราจะใช้อะไรสร้างบ้านได้บ้างล่ะ เจ้าสำลีพยายามคิดหาคำตอบ แต่ก็คิดไม่ออก จึงคิดว่าจะต้องเริ่มสืบเสาะหาคำตอบเหล่านั้น เด็กๆ คะ เรามาช่วยเจ้าสำลีหาคำตอบเพื่อสร้างบ้านท้าน้ำท่วมกันเถอะ
โอ้โอ้โอ้อย่าร้องไห้นะ โอ้ เด็กๆดูสิคะ เจ้าสำลีร้องไห้เสียใจใหญ่เลยค่ะ ที่บ้านของเขาพัง ว่าแต่เด็กๆจะช่วยเหลือเจ้าสำลีได้ไหมคะ ไปดูกิจกรรมของวันนี้กันค่ะ กิจกรรมสร้างบ้านท้าน้ำท่วม 1. ให้เด็กๆพูดคุยกับผู้ปกครองเกี่ยวกับปัญหาบ้านของเจ้าสำลีนะคะว่าเหตุใดเจ้าสำลีต้องสร้างบ้านใหม่คะ 2. เด็กและผู้ปกครองพูดคุยปรึกษากันค่ะว่าบ้านที่ยังอยู่ได้เมื่อเกิดน้ำท่วมจะเป็นอย่างไร บ้านจะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ขั้นตอนการสร้างบ้านจะเป็นอย่างไร และใช้อะไรได้บ้างในการสร้างบ้านนะคะ 3. เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้ว ให้เด็กๆลงมือสร้างบ้านท้าน้ำท่วมให้กับเจ้าสำลีค่ะ และให้มีเจ้าสำลีอยู่ในบ้านด้วยนะคะ 4. เมื่อสร้างบ้านท้าน้ำท่วมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนำเสนอผลงานของตนเองว่าบ้านท้าน้ำท่วมเป็นอย่างไร มีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีขั้นตอนการสร้างบ้านอย่างไร และใช้อะไรสร้างบ้านบ้างค่ะ เด็กๆช่วยเหลือเจ้าสำลีด้วยนะคะ ช่วยให้เจ้าสำลีกลับมายิ้มได้เหมือนเดิมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฟางต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย